นี่ยังมีกล่องหนึ่งพร้อมๆว้าวหน้าตามันจะดูเหมือนไม่ค่อยไฮเทคนะครับแต่จริงๆแล้วเขาบอกว่ามันไฮเทคมากๆ HYPER PIXEL แล้วก็แน่นอนนะครับสำหรับวันนี้นะครับผมมีอุปกรณ์ที่จะช่วยคุณ work from home อยู่บ้าน stay at home หรือใครที่จะกลับไปทำงานแล้วนะครับหาเงินแล้วแต่อย่าลืมสุขภาพนะครับเพราะฉะนั้นคุณสามารถดูแลสุขภาพและสามารถตรวจสอบความเปลี่ยนแปลงของร่างกายของตัวคุณและมันไม่ใช่แค่การดูแลเรื่องของน้ำหนักน้ำหนักหรือความอ้วนอย่างเดียวนะครับมันยังบอกข้อมูลของคุณได้มากกว่านั้นอีกและวันนี้นะครับเราอยู่กับเครื่องนี้เลยปรึ้ง เราอยู่กับเครื่องนี้เลยปรึ้งนี่เลยครับนี่คือเจ้าเครื่อง Mi Body Composition Scale Series สอง โอ้โหชื่อโคตรยาวนะฮะย้ำอีกทีหนึ่ง Mi Body Composition Scale Series สอง ครับซึ่งเจ้าตัวเวอร์ชันสอง ตัวนี้นะครับก็ออกมาต่อเนื่องจากตัวเวอร์ชันแรกนะครับสังเกตเจ้าตัวเครื่องดีๆมันจะมีปุ่มกลมๆนี่อยู่ข้างบนสี่อันแบบนี้แล้วจะมีหน้าจออยู่ข้างบนซึ่งหน้าจอเนี่ยเวลาดูปกติมันจะมองไม่เห็นนะครับเพราะว่ามันจะเป็น แอล อี ดี แบบซ่อนฝังไว้ข้างในตัวเครื่องเลยตรงกลางจะมีโลโก้เขียนว่า Mi นั่นเองครับเห็นกล่องแบบนี้น้ำหนักใช้ได้เลยทีเดียวนะซึ่งคุณสามารถสั่งซื้อออนไลน์ได้ไม่ต้องกลัวมันพังเจ้าตัวนี้นะครับก็เรียกว่าเป็นผลิตภัณฑ์ที่น่าสนใจของเจ้าตัว Mi นะครับและที่สำคัญที่สุดมันยังสามารถเชื่อมต่อบลูทูธเข้าไปกับโทรศัพท์มือถือของคุณเพื่อทำการบันทึกสถิติข้อมูลของสุขภาพร่างกายของคุณผ่านเจ้าตัวแอปที่มีชื่อว่า Mi Fit นั่นเองครับเรียกได้ว่าใครที่ใช้เจ้าตัว Smart Band นะครับอย่างเช่นของผมเนี่ยผมใช้เจ้าตัว Mi Band สี่ Mi Band ห้า พวกนี้นะครับคุณสามารถใช้เจ้าตัวนี้ทำงานร่วมกับเจ้าตัวแอป Mi Fit และสามารถ add device เพิ่มเจ้าตัวนี้เลย Mi Body Composition Scale สอง ชื่อยาวมากอ่ะทีนี้ประเด็นก็คือตอนนี้เราจะมาลองแกะกล่องเจ้าตัวนี้นะเพราะนี่สั่งมาก็ยังไม่ได้เปิดดูเช่นเดียวกันอ่ะมาดูกันเลยแทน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 ขอบอกไว้ก่อนนะครับเครื่องนี้สั่งมาใช้เองนะครับเพราะเนื่องจากว่าก่อนหน้านี้ไม่ไหวแล้วอ้วนนะครับเจ้าตัวนี้นะครับก็ถือว่าเป็นเครื่องชั่งน้ำหนักแบบที่มันเจ๋งมากๆเลยนะครับความเจ๋งของมันคืออะไรเดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังเปิดออกมาแล้วครับ ให้ทายสิครับว่าแป้งหนานุ่มหรือว่าแป้งบางกรอบอืมไม่ใช่พิซซ่านี่ ยังมีอีกกล่องหนึ่งอ่ะเปิดอีกชั้นหนึ่งปั๊บนี่เปิดมาแบบนี้พร้อมๆว้าว หน้าตามันจะดูเหมือนไม่ค่อยไฮเทคนะครับแต่จริงๆแล้วเขาบอกว่ามันไฮเทคมากๆนี่ฮะหน้าตาแบบนี้นี่นะฮะแกะออกมาจากถุงเลยฟึบ ในนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับอ๋อในนี้เขาเหมือนจะมีคู่มือฝังมาให้นี่คู่มือฝังมาให้แบบนี้นะอันนี้นะครับมีคู่มือการใช้ถ้าเกิดใครไม่รู้จะใช้แอปอะไรยังไงแบบไหนในคู่มือเขาจะมี คิว อาร์ code ให้คุณสแกนนะครับอ่ะวางไว้ตรงนี้ก่อนแล้วกัน ปึ๊บขอเก็บกล่องก่อน คราวนี้มาดูเจ้าตัว Mi Scale ตัวนี้นะครับ จะเห็นว่าตัวเครื่องนั้นมีความสวยงามนะครับ ด้านล่างเป็นพลาสติกนะครับ เอ บี เอส นะครับ ส่วนด้านบนเป็นกระจกด้วยเช่นเดียวกันนะครับ ซึ่งเจ้าตัวกระจกตัวนี้เป็นกระจกที่ทนแรงกดทับ และก็มีความเหนียวไม่แตกหักง่ายนะครับ สามารถรองรับน้ำหนักใครก็ได้ที่มีน้ำหนักไม่เกิน หนึ่งร้อยห้าสิบ กิโลกรัม ไม่ใช่ตัน และที่สำคัญที่สุด ถ้าคุณรู้ตัวว่าคุณเกินหรือว่าใกล้เคียงผมก็ไม่แนะนำให้คุณกระโดด เพราะถ้ากระโดดผมว่าคาเท้าแน่นอนนะครับ แล้วก็ตัวนี้ข้างหลังนี่ตัวนี้จะเป็นพลาสติกนะสีขาว นี่เป็นพลาสติก แล้วก็จะมีที่ใส่ถ่าน แล้วก็มีโลโก้ของ Mi อยู่ตรงนี้ มีปุ่มกันลื่นเอ้ยปุ่มกันลื่นมันเจ๋งอะ ปุ่มกันลื่นมันแบบไอ้นี่ได้อะมันแบบ มันปรับระดับได้อะน่าจะทำมาเพื่อรองรับพื้นที่มันไม่เสมอกันมั้งเพราะว่าปกติอะตรงฐานนี่มันจะต้องเป็นแข็งๆใช่ไหมอันนี้มันเป็นแบบเหมือนเด้ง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 ขึ้นมาเฮ้ยเจ๋งว่ะ เหมือนเครื่องนวดเลย ตัวรางถ่านนะครับจะมีถ่านอยู่ด้วยกันสี่ก้อนนะครับซึ่งแน่นอนครับไม่มีแถมมาในกล่องไปหาซื้อกันมาเองนะครับแล้วก็ตัวนี้เนี่ยผมมองว่ามันใช้แบตเตอรี่ค่อนข้างน้อยนะครับเพราะว่าคุณใช้แค่ชั่งน้ำหนักตัวเครื่องจะมีการดับของมันไปเองเมื่อมันไม่มีการใช้งานนะครับเวลาการใช้งานผมไม่แนะนำให้คุณหาอะไรหนักๆไปวางทับนะครับเพราะส่วนใหญ่ที่บ้านเนี่ยพอเป็นเครื่องชั่งน้ำหนักไปวางไว้ตรงพื้นทีไรไม่นานก็จะมีของหนังสือหรืออื่นๆใดๆไปวางทับมันจะพังบอกไว้ก่อนเลยแล้วก็เจ้าตัวนี้นะครับจะใส่ถ่านเป็น สาม เอ ย้ำอีกครั้งหนึ่ง สาม เอ นะจ๊ะน้องๆเพราะว่าหลายๆคนเข้าใจผิดไปซื้อ สอง เอ ยัดไม่เข้านะครับมันคนละไซส์และเจ้าถ่าน สาม เอ หน้าตาเป็นยังไงนี่ สาม เอ หน้าตาแบบนี้ นี่หน้าตาเป็นแบบนี้เล็กๆนี่ข้างๆมันจะเขียนเลย สาม เอ แล้วเวลาซื้อนะครับถ้าคุณอยากให้มันใช้งานนานๆนะครับซื้อถ่าน alkaline ก็ได้นะครับหรือถ้าเกิดใครใช้ถ่านชาร์จก็ไม่ว่ากันแต่เขาเคลมว่ามันกินไฟน้อยมาก เพราะตัวนี้เชื่อมต่อกับโทรศัพท์มือถือด้วยบลูทูธ ห้าจุดศูนย์ ซึ่งกินไฟน้อยมากๆนะครับรวมไปถึงในตัวเครื่องมีการดีไซน์แผงวงจรที่เป็น แอล อี ดี นะครับทำให้มันกินไฟน้อยมากทำให้มันสามารถอยู่ได้นานถึง สิบสอง เดือนปีหนึ่งเลยนานนะบอกไว้ก่อนนะ สิบสอง เดือนนี่ไม่ธรรมดาเรียกได้ว่าชาร์จกันลืมป่วยเลยซึ่งถ้าเกิดใช้ถ่านชาร์จเนี่ยผมก็เดาว่า ดี วี ดี อาจจะหาที่ชาร์จถ่านไม่เจอแล้วก็ได้นะครับ อ่าคราวนี้เราใส่ถ่านเข้าไปแล้วครับเขาบอกว่าวิธีการใช้งานเนี่ยนะฮะเพียงแค่คุณใส่ถ่านเข้าไป นะครับล็อกฝาด้านหลังให้เรียบร้อยแบบนี้นี่เฮ้ยมันมีไฟวิ่งเห็นไหม ตุ๊ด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 อ่านะคนทั้งบ้านบอกเฮ้ยเบาๆหน่อยสิไอชาติเดี๋ยวเครื่องพัง <laughs> นี่มีหน้าจอวิ่งด้วยเขาบอกว่าวิธีการเนี่ยมันจะต้องเชื่อมต่อกับตัวแอป Mi Fit ซึ่งเป็นแอปตัวเดียวกับที่คุณใช้กับ Smart Band หรือ Smart Watch ต่างๆของ Xiaomi นะครับเสร็จแล้วคุณก็ทำการขึ้นไปเหยียบบนนี้หนึ่งครั้งครับเพื่อเป็นการ calibrate แล้วมันจะเริ่มต้นทำการเชื่อมต่อเห็นไหมตอนนี้มันขึ้นมาละ มัน calibrate ตัวเองมารอบนึงละนะขึ้นมาแล้ว ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ นะครับอ่าตอนนี้คุณจะเห็นว่าปกติมันจะ standard standby นะครับหน้าจอไม่ติด เสร็จแล้วคุณเข้ามาที่ตัวโทรศัพท์มือถือของคุณนะครับแล้วก็เข้าไปที่ตัวนี้เลยครับปึ๊บอ่านี่เลยนะครับพอเมื่อเข้าที่โทรศัพท์มือถือของคุณเข้าไปที่ Play Store นะครับแล้วค้นหาคำว่า Mi Fit Fit ที่แปลว่า fit ปึงปังอ่ะเออนี่มาปุ๊บพิมพ์เลย M I F I T นะครับอย่าลืมเว้นวรรคด้วยนะครับพอขึ้นว่า Mi Fit แบบนี้นะครับ นี่เห็นไหมก็กดปั๊บมันก็จะขึ้นหน้าตา Mi Fit แบบนี้ขึ้นมาครับนี่เห็นไหมของผมดาวน์โหลดมาแล้วมีให้อัปเดตด้วยเพราะนั้นกรุณาอัปเดตด้วยโลโก้เป็นสีส้มนะ โลโก้เป็นสีส้มหน้าตาโลโก้คล้ายๆเป็นคำว่าหมีแล้วก็มีเหมือนโลโก้คล้ายๆนาฬิกา band นะครับ คราวนี้เดี๋ยวเราอัปเดตเสร็จปั๊บอ่าเห็นไหมฮะพออัปเดตเสร็จปั๊บนะครับคราวนี้เราก็ไปที่ตัวการ หน้าจอของเรานี่ โลโก้มันจะขึ้นมาแล้วนะครับเป็นโลโก้สีส้มๆแบบนี้นะครับเขียนว่า Mi Fit นะครับ ง่ายๆแบบนี้ถ้าเป็นตัว Mi Home จะเป็นสีเขียวนะคุณกดเข้าไปที่สีส้มเลยเปรี้ยงเข้าไปนี่ฮะขึ้นมาแล้วครับ Mi Fit ฟิตไม่ฟิตเดี๋ยวมาดูกันปั๊บอ่าตอนนี้โลโก้ Mi Fit มาแล้วเนื่องจากว่าพอดีผมใส่เจ้าตัว Mi Band โฟร์นะครับอ่าตัว Mi Band โฟร์เพราะฉะนั้นเนี่ยตัว Mi Fit ของผมก็เลยจะทำการ synchronize นะครับกับเจ้าตัว Mi Band สี่โดยอัตโนมัติอยู่แล้วนะครับเพราะนั้นถ้าเข้าไปแล้วเราไม่ได้ปิดบลูทูธเนี่ยยังไงมันก็จะขึ้นมาด้วยเดี๋ยวรอแป๊บนึงนะฮะตอนนี้กำลังทำการอัปเดตซึ่งข้อดีนะครับของเจ้าตัว Mi Fit เนี่ยถ้าเกิดคุณมี Smart Watch นะครับหรือมีตัวเจ้าตัวเครื่องสเกลตัวนี้เนี่ยมันจะมีการอัปเดตนี่แบบนี้เลยเห็นไหมอันนี้กำลังอัปเดตตัว Band สี่อยู่นะครับแต่ถ้าเกิดเป็นเครื่องชั่งน้ำหนักตัวนี้มันมีการอัปเดตเฟิร์มแวร์หรือมีการอัปเดตโปรไฟล์ตัวนี้ก็จะ automatic เวลาคุณทำการเชื่อมต่อมันกับเจ้าตัวสมาร์ทโฟนสมาร์ทโฟนจะทำเหมือนตัวกลางที่เชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตแล้วก็อัปเดตเฟิร์มแวร์มาที่อุปกรณ์ของคุณทำให้อุปกรณ์ของคุณเนี่ยมันทันสมัยตลอดเวลาเรียกได้ว่าใช้งานง่ายมากครับ อ่าพอตอนนี้อัปเดตข้อมูลเสร็จแล้วปุ๊บสำหรับเจ้าตัว Band นะเดี๋ยวต้องดูว่าเครื่องชั่งน้ำหนักเรามีข้อมูลต้องอัปเดตหรือเปล่านะครับซึ่งอันนี้ก็ถือว่าใช้งานง่ายมากๆคราวนี้นะครับเราทำการอัปเดตเจ้าตัว Band ซึ่งเคยเชื่อมต่อเอาไว้แล้วทีนี้จะเป็นในส่วนของขั้นตอนการเพิ่มเจ้าเครื่องใหม่นะครับก็คือเจ้าตัว Mi Scale ทู ตัวนี้นะครับวิธีการนะครับง่ายมากๆเลยนะครับคุณสามารถทำการกดเครื่องหมายบวกตรงนี้นะครับข้างบนนี้แบบนี้เลยนะครับ ซึ่งอยู่ด้านบนขวากดเครื่องหมายบวกปั๊บเข้าไปเห็นไหมฮะมันก็จะมีแถบให้คุณเลือกว่าคุณจะใช้อะไรซึ่งถ้าเกิดคุณใช้เจ้าตัว Smart Watch แบบนี้แต่เนี้ยเขาเรียกว่า Band ไม่ใช่ Watch นะเพราะฉะนั้นเวลาเลือกให้เลือกอันแรกก็คือ Band ถูกไหมครับถ้าใครใช้ไอ้ตัว Amazfit ตัวใหญ่ๆอันนั้นถึงจะเป็น Smart Watch นะครับแล้วเจ้าตัวนี้นะครับจะอยู่ในกลุ่มของเครื่องชั่งน้ำหนักครับกดไปเลยครับสีเขียวปัง นี่มันก็บอกว่ายอมรับไหมยอมรับจ้า เสร็จแล้วปุ๊บมันบอกว่าให้ขึ้นไปชั่งบนเครื่องเพื่อจับคู่นะครับอ่าเพราะนั้นอันนี้ผมต้องทำการขึ้นไปยืนเพราะยืนบนโต๊ะคงไม่ไหวคราวนี้นะครับเราจะทำการเชื่อมต่อนะครับเจ้าตัวเครื่องนะครับกับเจ้าตัวที่ชั่งน้ำหนักซึ่งจะเห็นว่าเครื่องชั่งน้ำหนักเนี่ยมันจะมีขั้วเหล็กอยู่สี่อันนะครับเพราะฉะนั้นในการขึ้นชั่งน้ำหนักครั้งแรกเพื่อผลที่ถูกต้องแม่นยำที่สุดเนี่ยก็ไม่ควรจะใส่ถุงเท้านะครับขึ้นไปเหยียบได้เลยครับตรงๆแบบนี้เลยอุ้ยตายแล้วแอบอ้วนตอนนี้ก็จะเห็นว่ามันทำการจับคู่อยู่นะครับพอเมื่อจับคู่เสร็จแล้วกดเครื่องหมายถูกแล้วนะครับมันก็จะขึ้นมาเป็นเจ้าตัวเครื่องชั่งน้ำหนักนั่นเองครับทีนี้นะครับอีกหนึ่งฟังก์ชันนะครับที่น่าสนใจของเจ้าตัว Mi Scale ทู ตัวนี้นะครับนั่นก็คือนอกเหนือจากมันจะชั่งน้ำหนักได้แล้วมันยังสามารถตรวจมวลกระดูกหรือว่ามวลร่างกายนะครับแล้วก็สามารถวิเคราะห์ปริมาณน้ำและก็ไขมันในร่างกายของเราได้อย่างไม่น่าเชื่อเลยทีเดียวคราวนี้เรามาดูกันนะครับ นอกเหนือจากการที่เราจะขึ้นไปชั่งน้ำหนักตามปกติแล้วนะครับ คุณจะต้องยืนบนที่ชั่งน้ำหนักไปเรื่อยๆนะครับพอเมื่อยืนอยู่บนที่ชั่งน้ำหนักไปเรื่อยๆ ตัวเลขจะมีขีดนะครับอยู่ข้างล่างมา ห้า ขีด พอขีดมันครบ แปลว่าทำการจดจำค่าของน้ำหนักของร่างกายเราเรียบร้อยแล้ว คราวนี้มาดูครับ ถ้าเกิดเมื่อคุณเข้ามาในตัวส่วนของการเชื่อมต่อกับแอปพลิเคชัน Mi Fit คุณจะเห็นว่ามันจะมีตัวน้ำหนักเกิดขึ้นนะครับ แล้วให้กดตรงปุ่มคำว่าดูเพิ่มเติมครับ พอกดคำว่าดูเพิ่มเติมนะครับ คุณก็จะเห็นว่ามันจะมีเรื่องของการเช็คความสมดุลร่างกาย แล้วก็มีการให้คะแนนของร่างกายด้วยนะครับ ซึ่งในส่วนของตรงนี้เนี่ยจะเห็นว่าน้ำหนักนั้นเกิดขึ้นอยู่แล้ว แน่นอนครับ เพราะเมื่อคุณยืนบนที่ชั่งน้ำหนักแบบนี้ เครื่องชั่งน้ำหนักก็จะทำการบันทึกหน้าจอ แล้วมันก็จะมีการเพิ่มขีดไปเรื่อยๆนะครับจนกระทั่งครบห้าขีดพอครบห้าขีดมันจะทำการบันทึกอัตโนมัติเข้าไปที่แอป คราวนี้เรามากลับมาอยู่ที่ตรงส่วนของการวัดสมดุลร่างกาย ซึ่งการวัดสมดุลร่างกายนั้น สามารถที่จะทำการวิเคราะห์ว่าคุณมีสุขภาพหรือว่าร่างกายในการออกกำลังกายหรือในการทรงตัวเนี่ยได้อย่างดีมากน้อยแค่ไหนนั่นเอง วิธีการใช้งานนะครับ คุณจะต้องไม่ใส่ถุงเท้านะครับ แล้วขึ้นไปยืนบนกลางของตัวเครื่องนั่นเองพูดง่ายๆเดินยืนเหยียบตรงโลโก้มี่นั่นเองนะครับ ไม่ได้อยู่ตรงจุดสีเงินเงินทั้งซ้ายและขวานะครับ แล้วทำการยืนโดย balance ขาข้างใดข้างหนึ่งของคุณเอาไว้ให้ได้นานที่สุด พอคุณรู้สึกว่าจะล้มให้เอาเท้าของคุณทั้งสองข้างแตะไปบนตัวเครื่อง มันจะทำการหยุดเวลาครับ คราวนี้ลองกดไปที่ปุ่มสีฟ้านะครับที่เขียนว่าสมดุล พอเมื่อกดเข้าไปที่คำว่าสมดุลนะครับ คุณจะขึ้นไปชั่งเลยไม่ได้ จนกว่าคุณจะกดปุ่มข้างล่างซ้ายสุดนะครับ ที่เขียนคำว่าการวัด วิธีการนะครับ ให้คุณกดที่ปุ่มการวัดครับ เสร็จแล้วมันจะมีการเตรียมอุปกรณ์แป๊บหนึ่งครับ พอทำการเชื่อมต่อกับอุปกรณ์เรียบร้อย มันจะบอกให้คุณขึ้นไปยืนเท้าข้างใดก็ได้ แล้วหลับตาทั้งสองข้าง แบบนี้นะครับ คุณจะต้องหลับตาด้วยนะครับ แล้วก็พยายามทรงตัวด้วยขาข้างเดียวของคุณให้ได้นานๆที่สุด เพราะเมื่อคุณรู้สึกว่ามันจะล้มนะครับ จนไม่ไหวแล้วให้เอาเท้าอีกข้างหนึ่งแตะเครื่องครับ ยืนอย่างนี้นะครับให้นานที่สุดเท่าที่คุณจะทำได้นะครับ ซึ่งนั่นก็เป็นการวิเคราะห์การ balance ร่างกาย แต่ของจริงคุณต้องไม่ลืมตานะบอกไว้ก่อน เพราะเมื่อคุณรู้สึกจะล้มให้เอาเท้าวางไว้ที่เครื่อง เครื่องจะทำการหยุดเวลาที่มันทำการ เสร็จแล้วมันก็จะขึ้นเวลาที่มันออกมา อ่า อย่างนี้นะครับ ซึ่งคุณสามารถที่จะลองเปลี่ยนซ้ายหรือขวาด้วยก็ได้ นอกจากนั้นคุณจะเห็นว่าพอเมื่อคุณขึ้นไป นะครับ balance ร่างกายแล้ว มันก็จะถามว่าอันเนี้ยใช่โปรไฟล์ของคนที่เป็นชื่อของคุณหรือเปล่า ถ้าไม่ใช่สมมุติว่าสมมุติว่าในบ้านของคุณเนี่ยมีคนที่ต้องการใช้เครื่องนี้มากกว่าหนึ่งคน คุณสามารถที่จะกดเครื่องหมายบวกนะครับ แล้วก็เพิ่มเป็นชื่อของคนอื่นได้นั่นเอง เพราะฉะนั้นเวลาตอนที่คุณชั่งน้ำหนักเนี่ยมันอาจจะขึ้นโปรไฟล์ของคุณแม่คุณของคุณพ่อคุณ ก็สามารถเลือกชื่อของตัวเราได้ มันจะได้บันทึกได้อย่างถูกต้องว่าใครเป็นคนขึ้นมาชั่งเครื่องนี้นั่นเอง พอเมื่อคุณชั่งเสร็จเรียบร้อยนะครับคุณสามารถเข้าไปดูในเรื่องของการตั้งค่าต่างๆนะครับซึ่งแน่นอนครับคุณก็จะเห็นว่ามันจะบอกเลยว่าปัจจุบันนี้นะครับปริมาณวินาทีที่คุณขึ้นไปชั่งนั้นถือว่าเหมาะสมหรือไม่โดนดูแถบสีตรงนี้นะครับซึ่งตรงแถบสีตรงนี้เนี่ยมันก็จะเห็นเลยครับว่าจะมีสีแดงสีเหลืองสีเขียวสีน้ำเงินก็จะขึ้นอยู่กับปริมาณการชั่งนะครับซึ่งตอนนี้ของผมอยู่ที่ ยี่สิบสามจุดแปด ก็จะถือว่าอยู่ในกลุ่มที่ค่อนข้างดีนั่นเองเพราะว่ามันจะมีรอยต่อของปกติกับดีเนี่ยที่ประมาณ ยี่สิบสอง วินะครับก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ปกตินะครับนอกจากนั้นคุณยังสามารถเลื่อนลงมาที่แถบล่างสุดครับเพื่อมาขอดูคะแนนร่างกายนั่นเองครับในคะแนนร่างกายเมื่อคุณกดเข้าไปนั้นคุณจะพบว่าคะแนนร่างกายของผมตอนนี้อยู่ประมาณเจ็ดสิบสองนะครับซึ่งโดยค่าเฉลี่ยเนี่ยนะฮะมันก็อยู่ประมาณสักเจ็ดสิบนั่นเองตอนนี้นะครับเจ็ดสิบสองของผมนั้นน้ำหนักตัวอยู่ที่ประมาณเจ็ดสิบกิโลนะครับโดยเฉลี่ยนะครับน้ำในร่างกายประมาณ ห้าสิบสองจุดแปด นะครับซึ่งถือว่าน้อยไปนิดนึงอาจจะต้องดื่มน้ำให้เยอะกว่านี้หน่อยหนึ่งนะครับเพราะว่ามาตรฐานอยู่ที่ ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นอกจากนั้นไขมันในอวัยวะภายในนะครับอยู่ที่สิบสองนะครับซึ่งถือว่าไขมันในอวัยวะภายในสูงไปนิดนึงนะครับควรจะอยู่ประมาณสักสิบนะครับกำลังดีแล้วก็นอกจากนั้นไขมันในร่างกายนะครับอยู่ที่ ยี่สิบสองจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับซึ่งถือว่าปกติครับยังไม่เกินมาตรฐานแล้วก็ยังมีค่า บี เอ็ม ไอ นะครับอยู่ที่ ยี่สิบสี่จุดเก้า ค่ามวลกล้ามเนื้อนะครับอยู่ที่ ห้าสิบเอ็ดจุดสี่ศูนย์ ค่าโปรตีน ยี่สิบจุดสอง ค่าการเผาผลาญพื้นฐานนะครับอยู่ที่ หนึ่งพันสี่ร้อยสี่สิบหก กิโลแคลอรี่มวลกระดูกอยู่ที่ สองจุดเจ็ด กิโลกรัมอายุร่างกายอันนี้คือเป็นการจำลองสถานการณ์นะว่าสุขภาพแบบนี้เทียบเท่ากับคนอายุเท่าไหร่ยิ่งน้อยกว่าอายุจริงเท่าไหร่ยิ่งดีนะครับซึ่งในนี้ขึ้นมาอยู่ที่ประมาณ สามสิบสาม ครับเขาบอกว่าอายุของร่างกายของคุณนั้นน้อยกว่าอายุที่แท้จริงแสดงให้เห็นว่าการทำงานของระบบร่างกายของคุณเป็นไปอย่างปกติครับการรักษาในการดำรงชีพนะครับการออกกำลังกายการทานอาหารที่เหมาะสมทำให้คุณนั้นมีสุขภาพที่ดีครับ น้ำหนักที่เหมาะสมนะครับของผมจะอยู่ที่ประมาณ หกสิบเอ็ดจุดหกศูนย์ กิโลกรัมแต่ว่าตอนนี้นะครับน้ำหนักที่ผมได้เนี่ยอยู่ที่ประมาณ เจ็ดสิบ ต้นๆนะครับซึ่งอยู่ในเกณฑ์เรียกว่าปกติค่อนไปทางเกือบๆจะน้ำหนักเกินนะครับถ้าน้ำหนักเกินกว่า เจ็ดสิบเอ็ด เมื่อไหร่ถือว่าน้ำหนักเกินนั่นเองครับเพราะนั้นก็ต้องพยายามรักษาสุขภาพอีกนิดหนึ่งจะดีมากในส่วนของสมดุลเมื่อกี้เราได้อ่านไปแล้วนะครับแล้วก็ถัดมาครับการเปลี่ยนแปลงน้ำหนักล่าสุดนะครับมีการแจ้งเตือนด้วยเป็นรายเดือนรายปีนะครับรายวันการเปลี่ยนแปลงไขมันในร่างกายล่าสุดก็มีการแจ้งเตือนด้วยเช่นเดียวกันซึ่งนี่ก็ถือว่าเป็นการแสดงข้อมูลที่ให้เราได้เห็นถึงการทำงานร่วมกันระหว่างอุปกรณ์เพื่อรักษาสุขภาพหรือตรวจสอบสุขภาพของมี่นะครับไม่ว่าจะเป็นแบนสี่เครื่องชั่งน้ำหนักนะครับมี่สเกลทูนะครับรวมไปถึงอุปกรณ์อื่นๆในอนาคตที่คุณผู้ชมอาจจะสามารถซื้อมาเพื่อมอนิเตอร์ให้เรานั้นได้สามารถมอนิเตอร์สุขภาพของตัวเองโดยที่ยังไม่ต้องไปหาคุณหมอหรือว่าไปตรวจสุขภาพร่างกายแต่การตรวจสุขภาพร่างกายอย่างละเอียดอย่างสม่ำเสมอก็ถือว่าเป็นสิ่งที่จำเป็นมากๆรวมไปถึงเรื่องการทานอาหารและก็การควบคุมโภชนาการต่างๆแล้วก็การออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอ วันนี้ก็ถือว่าเป็นสุดยอดของนวัตกรรมมากๆเลยนะครับ ใครที่ยังไม่เคยลองเล่นต้องลองดูครับ คุ้มมากๆเครื่องนี้ คราวนี้นะครับพอเมื่อเราทำการเชื่อมต่อเสร็จแล้วนะฮะ มันจะขึ้นมาเป็นโลโก้เขียวๆแบบนี้นะครับ ในนี้ก็จะมีหน่วยให้เราเลือกนะครับ ก็คือหน่วยของน้ำหนักนะครับ ซึ่งจะมีให้เลือกด้วยกัน สอง แบบ นั่นก็คือแบบเมตริกที่เป็นกิโลกรัมกับแบบอิมพีเรียลของอังกฤษนะครับที่เป็นปอนด์นั่นเองนะครับ ซึ่งบ้านเราจะใช้แบบกิโลกรัมซะส่วนใหญ่ ในขณะเดียวกันเราสามารถควบรวมบันทึกที่ซ้ำกันนะครับ โดยการควบรวมหรือการขึ้นชั่งจากผู้ใช้เดียวกันในระยะเวลาประมาณ สามสิบ วิครับ เช่นขึ้นแล้วขึ้นอีกนะนี่สามารถควบรวมเป็นอันเดียวกันได้ มันจะได้ไม่ต้องสับสนนะครับ ในขณะเดียวกันสามารถชั่งวัตถุขนาดเล็กได้ด้วยนะครับ ซึ่งอันนี้อาจจะไม่ต้องเป็นตัวคนขึ้นไปยืน อาจจะชั่งของอื่นๆนะครับ แต่หน่วยมันจะค่อนข้างหยาบนะ มันจะเป็นแค่กิโลกับขีดนะครับ กิโลกับหน่วยย่อยของตัวกิโลกรัมแค่นั้นเอง ซึ่งเจ้าตัวนี้เนี่ยก็สามารถกดเปิดหรือกดปิดได้ที่ตรงเครื่องหมายตัวนี้นะครับ ถัดมาครับมีการบอกนะครับถึงวิธีการใช้งานเพิ่มเติมของ Mi Body Composition Scale ทู สามารถกดเข้าไปดูเพิ่มเติมได้ ถ้าคุณต้องการรวบควบคุมสุขภาพ มวลกระดูก ปริมาณไขมันในร่างกายอย่างแท้จริง แล้วก็มีการล้างข้อมูลนะครับที่ทำการบันทึกจดจำไว้เกิด มีการเปลี่ยนไปให้คนอื่นใช้ หรือตัวคุณเองไม่อยากจะจำข้อมูลนี้แล้ว สามารถลบได้ แล้วก็จะมีข้อมูลเฟิร์มแวร์กับที่อยู่บลูทูธแล้วก็ข้างล่างสุดจะเป็นการยกเลิกการจับคู่ครับ กรณีที่คุณไม่ได้ใช้งานร่วมกับโทรศัพท์มือถือเครื่องนี้แล้วนั่นเอง ส่วนชื่อของเครื่องวัดข้างบนก็จะเหมือนเมื่อสักครู่นี้เลยนะครับ ก็คือคุณสามารถกดตัวมุมบนขวา เล็กๆตัวนี้จะเป็นรูปดินสอนะครับ เพื่อทำการแก้ไขชื่อเจ้าเครื่องนี้นะครับ คุณจะตั้งชื่ออะไรก็ได้แล้วแต่เลยนะครับ คราวนี้พอเมื่อคุณใช้งานเสร็จกด back กลับมาครับ กด back กลับมาคราวนี้คุณจะพบว่าคุณมีข้อมูลเพิ่มเติมนะครับ ของเจ้าตัว Mi Composition ทู นี่เขามีโชว์ขึ้นมาด้วยนะ วัดอย่างไรให้ถูกต้อง เอ้ย เจ๋งเจ๋งอันนี้เขาบอกเลยนะครับ สวมใส่เครื่องแต่งกายที่มีน้ำหนักเบา เมื่อกี้ผมใส่เข็มขัดด้วยแล้วก็พก wireless ด้วยนะ มันเลยอาจจะทำผมดูอ้วนจริง จริงๆ ผมอาจจะหนักสัก หกสิบ แต่เมื่อกี้มิเตอร์โชว์ว่า เจ็ดสิบ ได้ไหม wireless ตัวละสิบโลได้ไหมไม่ได้ สวยแล้วเออไม่น่ากินเยอะเลยอ่ะแต่ขณะเดียวกันนะครับ ยืนบนเครื่องชั่งด้วยเท้าเปล่าเห็นไหมเมื่อกี้ผมบอกแล้วมันจะมีแผ่นโลหะนะฮะต้องใช้เท้าเปล่า แล้วก็เสร็จแล้วนะครับ วางเครื่องชั่งบนพื้นราบเรียบ อันนี้สำคัญมากๆนะครับ อาจจะมีผลต่อน้ำหนักได้ เลือกหน่วยชั่งน้ำหนักนะครับ เมื่อกี้เราเลือกไปแล้วนะครับ เป็นกิโลนะครับ นอกจากนั้นคุณจะใช้มันนอกเหนือจากชั่งกิโล ชั่งน้ำหนักตัวเองแล้วเนี่ย คุณจะใช้มันเป็นตาชั่ง ชั่งสิ่งของอุปกรณ์ต่างๆ ก็สามารถใช้งานได้นะครับ ซึ่งมีให้รองรับตั้งแต่ สิบ กิโลไปจนถึง หนึ่งร้อย กิโลนั่นเองนะ ต้องมากกว่า สิบ กิโลนะ จนถึงไม่เกิน หนึ่งร้อย กิโล นอกจากนั้นนะครับ คุณสามารถที่จะเปลี่ยนถ่านเครื่องชั่งนะครับ เมื่อจำเป็นจะต้องเปลี่ยนถ่านแบตเตอรี่ คุณจะเห็นไอคอนที่แสดงอยู่ด้านล่างเป็นรูปตัว L ครับ นั่นแปลว่า low นั่นเอง ถ้าเครื่องชั่งขึ้นมาเป็นตัว L นะครับ แปลว่าแบตกำลังจะหมด หลังจากนั้นก็เปลี่ยนถ่านใหม่นะครับ แล้วก็เครื่องจะ restart ตัวเองโดยอัตโนมัติ ถ้าเกิดว่าน้ำหนักเกินที่จะรองรับได้นะครับ มันจะขึ้นมาเป็นสัญลักษณ์ว่า โอ แอล ครับ นั่นหมายความว่าหากมีสัญลักษณ์ดังนะฮะ โอ แอล นะครับ กระพริบเกิดขึ้นนะครับ แสดงว่าน้ำหนักถึงจุดสูงสุดที่เครื่องจะรับได้แล้ว กูไม่ไหวแล้ว กูจะแตกแล้วนะครับ กรุณารีบลงจากเครื่องด่วนนะครับ อ่า ซึ่งกระจกอาจจะแตกได้บาดเท้านะ บอกไว้ก่อน เครื่องนี้รับได้สูงสุด หนึ่งร้อยห้าสิบ กิโล เห็นไหมครับ นี่ก็เป็นเรื่องราวของการใช้งานเจ้าตัวเครื่องนี้นะครับ ซึ่งก็ถือว่าสะดวกสบายมากๆ ไม่ยุ่งยากนะครับ ซึ่งอย่างที่บอกนะครับ เจ้าตัวเครื่องชั่งเจ้าตัว Mi Scale ทู ตัวนี้นะครับเขาใช้เซ็นเซอร์ G ซึ่งมีคุณภาพสูงนะครับในการตรวจเช็ค เพราะฉะนั้นความแม่นยำเที่ยงตรงของเจ้าตัวสเกลน้ำหนักตัวนี้ไม่ต้องเถียงเลยนะครับ รับรองครับแม่นยำเที่ยงตรงยิ่งกว่าหยอดเหรียญหน้าเซเว่นแน่นอน และก็ที่สำคัญที่สุดเลยนะครับ เจ้าตัวนี้เนี่ยเขายังมีชิป บี ไอ เอ นะครับ ซึ่งเป็นชิปตรวจวัดปริมาณไขมัน และบอกปริมาณคุณภาพของร่างกายของคุณถึง สิบสาม ค่า โดยการดูผ่านเจ้าตัวแอป Mi Fit ซึ่งเมื่อกี้ผมได้ให้ดูตัวอย่างคร่าวๆไปแล้ว ซึ่งคุณสามารถกดดูการวิเคราะห์โดยละเอียดนะครับจากเจ้าตัวนี้ได้ด้วยเช่นเดียวกัน นอกจากนั้นยังสามารถมีชิปที่วัดความ balance ของร่างกายอย่างที่ผมบอกนะครับ ยืนบนนี้ขาข้างหนึ่งแล้ว balance ร่างกาย เพื่อทำการตรวจเช็คว่าสรีระของคุณนั้นถูกต้องหรือไม่ แล้วก็รวมไปถึงการตรวจวัดแบบ dynamic แล้วก็ static นะครับ ซึ่งทำให้คุณสามารถวัดมวลร่างกาย รวมไปถึงการวัดอุปกรณ์หรือสิ่งของต่างๆ ได้โหเรียกได้ว่าครบถ้วนสมบูรณ์แบบในเครื่องเดียว ราคาจัดจำหน่ายนะครับ ตัวนี้ไม่ถึง หนึ่งพัน บาทนะครับ หลักร้อยนะครับ เครื่องนี้ก็ได้มาประมาณ หกร้อย กว่าบาทนะครับ ใครที่สนใจนะครับ ก็สามารถติดตามนะฮะหาซื้อได้ที่ Mi Shop นะครับ ซึ่งมันจะมีรุ่นเก่ากับรุ่นใหม่นะ อันนี้รุ่นใหม่ Scale ทู นะครับ แต่ถ้าเกิดใครสนใจนะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้เหมือนเดิมนะครับ ทั้ง Lazada แล้วก็ Shopee นะครับ สามารถเข้าไปหาดูว่าร้านไหนที่ถูกใจคุณก็ลองเลือกซื้อเลือกสั่งกันมา แต่ที่แน่ๆเจ้าตัวนี้เขาเป็นกระจก เอ บี เอส ด้านหลังก็เป็นพลาสติก เอ บี เอส เพราะฉะนั้นแข็งแรงทนทานแน่นอน แล้วก็เจ้าตัว ปุ่มตัวนี้นี่มันด็อกแดกด็อกแดกปรับระยะได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยตัวนี้มันจะช่วยให้วางบนพื้นแล้วมันไม่กระโดกกระเดกนั่นเองนะครับ เพราะขาเขาไม่ได้ยึด fix ติดอยู่กับที่ ซึ่งอันนี้ก็ถือว่าเป็นข้อดีของเจ้ารุ่นนี้ที่น่าสนใจมากๆ สายสุขภาพห้ามพลาดเด็ดขาด ใครที่รู้สึกว่าช่วงนี้ เอ๊ะ ตกลงเราอ้วนจริงหรือว่าอ้วนปลอม เครื่องชั่งตามบริเวณที่ต่างๆที่ไปหยอดเหรียญดูก็รู้สึกว่าเหมือนจะดูไม่ได้อ้วนมากเท่าไหร่ อาจจะเชื่อไม่ได้ แนะนำให้ลอง Mi Scale ทู ครับ หรือชื่อเต็ม Mi Composition Scale ทู เรียบรองครับว่าคุณจะไม่พลาดฟิตหุ่นสวยไว้อวดใครหลังจากโควิดครับสำหรับวันนี้นะครับผมวชาติสดศรีแล้วก็อุปกรณ์ที่น่าสนใจของ Xiaomi แล้วก็รวมไปถึงทีมงานชาว HYPER PIXEL ทุกคนนะครับ ต้องขอลาไปก่อน อย่าลืมกดติดตามกด subscribe นะครับ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปต่อๆไปของเรา รวมไปถึงติดตามพวกเราในเว็บไซต์นะครับ hyperpixel dot online แล้วเราจะมี Facebook กับ Instagram นะครับ ให้สามารถไปติดตามได้ เพราะฉะนั้นอย่าลืมนะครับ มาเป็นเพื่อนมาเป็นสังคมด้วยกัน แล้วเราเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ เจอกันใหม่ครับ ไปชั่งน้ำหนักก่อน แต่เมื่อกี้มันวัดผิดใช่ไหมเจ็ดสิบ จริงๆ wireless มันหนัก อ๋อ โอเคโหโลดตัวแหมเราก็นึกว่าอ้วนไง เฮ้ย จริงๆ wireless มันหนักไงแหมแต่ถ้าถอด wireless กับเข็มขัดออกนี่นะ วิว บอกเลยวิว เบาวิว สบาย ไปก่อนนะ เดี๋ยวไปดูแลสุขภาพก่อน HYPER PIXEL.